ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องการหาโดเมนของฟังก์ชันนะคะ ก็คือโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเรามีฟังก์ชัน f นะคะ เราจะส่งจากเซต A ไปยังเซต B นะคะ โดยตัวเซต A เนี่ยก็คือเป็นโดเมนของฟังก์ชันนั่นเองนะคะ เวลาเป็นโดเมนของฟังก์ชันพูดง่ายๆก็คือเราสามารถใส่ค่าอะไรไปในฟังก์ชันนั้นได้บ้างนะคะ ใส่ค่าอะไรเข้าไปได้บ้างนะคะ ซึ่ง เราก็จะมาดูจากตัวอย่างละกันนะคะ ว่า ค่าโดเมนเนี่ยหรือว่าค่าที่เราควรจะใส่ไปเนี่ยเป็นค่าอะไรนะคะมาดูตัวอย่าง นะคะ จงหา โดเมน ของ ฟังก์ชันต่อไปนี้ นะคะอย่างข้อแรกครูให้ฟังก์ชัน f(x) เท่ากับ x นะคะ ก็จะมาดูว่าโดเมนคืออะไร พูดง่ายก็คือเราใส่ค่าอะไรเข้าไปได้บ้างใน x นะคะ ที่ยังทำให้มันยังคงเป็นจำนวนจริงอยู่นะคะ ใส่ x อะไรไปได้บ้างนะคะ ที่ทำให้ค่าฟังก์ชันนี้ออกมาเนี่ยยังเป็นจำนวนจริงนะคะ ยังเป็น นั้นเราจะเห็นว่าอันนี้ x ใส่อะไรได้บ้างคะ ก็ใส่ได้ทุกจำนวนจริงนะคะ จำนวนจริงอะไรก็ได้ ดังนั้นโดเมนนะคะ ก็คือเซตของจำนวนจริง ก็คือตัวนี้นะคะ ข้อ 2 f(x) เท่ากับ x ลบ7นะคะ ใส่ค่าอะไรได้บ้าง ใส่ x อะไรได้บ้าง ดังนั้นก็ใส่ x อะไรก็ได้นะคะ ไม่ได้ทำให้ มันแปลกอะไรนะคะ ใส่อะไรไปก็ได้ ดังนั้นอันนี้โดเมนก็เป็นอะไรคะ โดเมนก็คือจำนวนจริงเหมือนกัน นะคะ อันถัดมา f(x) เท่ากับ x กำลังสอง นะคะ โดเมนคืออะไร ก็ใส่ค่าอะไรก็ยังทำให้อันนี้เป็นจำนวนจริงนะคะ ก็ได้ว่าโดเมนก็คือ อะไรคะ จำนวนจริง r เหมือนกันนะคะ ดูข้อ 4 บ้าง สมมติครูมี f(x) เท่ากับ 1 ส่วน x นะคะใส่ค่า x เป็นอะไรได้บ้าง ใส่ x เป็นอะไรได้บ้าง จะเห็นว่าอันนี้เนี่ยรูปหน้าตาฟังก์ชันมันอยู่ในรูปอะไร เศษส่วนนะคะ ดังนั้นเศษส่วนตัวส่วนห้ามเป็นอะไร ห้ามเป็น0นะคะ นั้น x เนี่ยเป็นไง ใส่ได้ทุกค่ายกเว้นอะไรคะ ยกเว้น0นะคะ งั้นโดเมน ก็คืออะไรคะ ทุกจำนวนจริงเลยนะคะ ยกเว้นอะไร 0 ตัวเดียวนะคะ ที่ใส่ไม่ได้ มาดูถัดมานะคะ f(x) เท่ากับ 1 ส่วน x ลบ 1 นะคะ โดเมนคืออะไร ก็มาดูว่าใส่ค่า x อะไรไปได้บ้างที่ยังทำให้อันนี้เป็นจำนวนจริงอยู่นะคะ เหมือนเดิมอยู่ในรูปเศษส่วน แสดงว่าอะไรคะ ตัวส่วนห้ามเป็น 0 ดังนั้นเราก็ต้องมาดูว่าเมื่อไหร่ที่ตัวส่วนเป็น 0 จะเห็นว่า x ลบ 1 เท่ากับ 0 เนี่ย เมื่อ x เป็นอะไรคะ x เป็น 1 ดังนั้นใส่ได้ทุกตัวยกเว้นอะไร ยกเว้นที่ x เป็น 1 นะคะ เราก็เลยได้ว่าโดเมนนะคะ ก็คือทุกจำนวนจริงนะคะ ยกเว้น 1 มาดูข้อ 6 f(x) เท่ากับ 1 ส่วน x กำลัง 2 ลบ x อันนี้โดเมนคืออะไรนะคะ ครูขอมาทวนอันนี้ นี้เราก็ดู x ใส่อะไรได้บ้างที่ยังทำให้อันนี้เป็นจำนวนจริงใช่ป่ะคะ เป็นเศษส่วนดังนั้นตัวข้างล่างเป็นไง ห้ามเป็น 0 เราก็เลยมาดูว่ามันเป็น 0 เมื่อไหร่นะคะ x ลบ x เท่ากับ 0 เมื่อไหร่ อันนี้ครูดึง x ออกนะคะ เป็น x ลบ 1 เท่ากับ 0 x คูณ x ลบ 1 เท่ากับ 0 ก็คือ x เป็น 0 หรือ x เป็น 1 นะคะ นั้นจะได้ว่าถ้า x เป็น 0 หรือ x เป็น 1 เนี่ย จะทำให้อะไรคะ x กำลัง 2 ลบ x มันเท่ากับ 0 ดังนั้นเราก็ไม่เอา 2 ตัวนี้นะคะ นั้นข้อ 6 เนี่ย โดเมนนะคะ ก็คืออะไร ทุกจำนวนจริงนะคะ ยกเว้น 0 กับ 1 นั่นเองนะคะ มาดูตัวอย่างถัดไป 7 นะคะ ครูเอา f(x) เท่ากับ 1 ส่วน x กำลัง 2 บวก 2x บวก 1 นะคะ โดเมนคืออะไร นั้นเราก็มาดูว่า x กำลัง 2 บวก 2x บวก 1 เนี่ย เท่ากับ 0 เมื่อไหร่นะคะ อันนี้แยกตัวมาเกาะมาก็คือเป็น x บวก 1 คูณกับ x บวก 1 นะคะ เท่ากับ 0 นั้นอันนี้ก็คือเป็น x บวก 1 กำลัง 2 เท่ากับ 0 เนาะ ดังนั้นก็คือ x ก็คือเท่ากับอะไรคะ ลบ 1 ก็มองแค่อันเดียวนะคะ เนี่ย นั้นห้ามเป็นลบ 1 นะคะ นั้นโดเมนคือ r ลบ 1 อ๋อ ลบ 1 นะคะ ตรงนี้มีลบด้วย ถ้าตัวนี้ล่ะ โดเมนคืออะไร นั้นโดเมนก็ต้องเป็นไงคะ ต้อง x ต้องไม่เป็น 5 เนาะ x ต้องไม่เป็น 5 ไม่เป็นอะไรคะ ลบ 7 แล้วก็ไม่เป็น 3 นะคะ นั้นโดเมนก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้นนะคะ ลบ 7 3 แล้วก็ 5 นี้มาดูข้อถัดไปนะคะสมมติครูเอา f(x) นะคะ เท่ากับ square root x บ้างนะคะ f(x) เท่ากับ square root x เนี่ย เราจะรู้ว่าเวลาจำนวน x เนี่ย เวลาใส่มานะคะ เป็น square root x square root x จะเป็นจำนวนจริงเมื่อไรคะ มีเงื่อนไขก็คือค่า x ของเราเนี่ยต้องเป็นไง มากกว่าเท่ากับ 0 ถึงจะได้นะคะ นั้นอันนี้ถามว่าโดเมนคืออะไร x ใส่ค่าอะไรได้ที่ทำให้อันนี้ยังเป็นจำนวนจริงนะคะ ก็คือใส่ทุกค่าที่มากกว่าเท่ากับ 0 นะคะ นั้นโดเมนก็คือปิด 0 ถึง infinity นะคะ ข้อ 10 f(x) เท่ากับ square root ของ x บวก 1 โดเมนคือ นั้นพอ square root ของ x บวก 1 เราก็ต้องได้ว่าอะไรคะ ใต้ square root ต้องมากกว่าเท่ากับ 0 กับ x บวก 1 มากกว่าเท่ากับ 0 ดังนั้น x ก็มากกว่าลบ 1 นะคะ นั่นก็ลบ 1 ถึง infinity นะคะ ข้อ 11 f(x) เท่ากับ square root 1 ลบ x ล่ะ 1 ลบ x เราก็ต้องได้ว่าอะไรคะ 1 ลบ x ของเรามากกว่าเท่ากับ 0 ดังนั้นเป็นไงคะ x ก็เลยน้อยกว่าเท่ากับ 1 นะคะ พอ x น้อยกว่าเท่ากับ 1 นะคะ ก็อันนี้ตั้งต้นเนาะ ก็มาถึงลบ infinity นะคะ ค่ามันน้อยกว่าเท่ากับ 1 12 f(x) เท่ากับ square root x ลบ 7 โดเมนคืออะไรคะ นั้นเราต้องได้ว่า x ลบ 7 มากกว่าเท่ากับ 0 x ก็มากกว่าเท่ากับ 7 นะคะ นั่นก็มากกว่าเท่ากับ 7 เป็นอันนี้นะคะ เป็นอะไรดี square root ตัวนี้บ้าง x กำลัง2ลบ2คูณกับ x บวก 1 นะคะ โดเมนคืออะไร งั้นเราก็ต้องได้ว่าอะไร x ลบ2กับ x บวก 1 เป็นไงคะ มากกว่าเท่ากับ 0 นะคะ อันนี้ไม่ได้มีว่าถ้ามากกว่าเท่ากับ 0 ทั้งคู่แล้วต้องแต่ละตัวมากกว่าเท่ากับ 0 ไม่ใช่นะคะ เราต้องมาดูบนเส้นจำนวนเนาะ เพราะว่าเรารู้ว่าอะไรคะ เวลาเรามีบวกคูณกับบวกเนี่ย มันก็เป็นไงคะ ค่ามันก็มากกว่าเท่ากับ 0 แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งด้วยว่าอะไร ถ้าลบคูณกับลบ ค่ามันก็เป็นไงคะ มากกว่าเท่ากับ 0 เหมือนกัน ดังนั้น ถ้าเป็นอสมการนะคะ เวลาเป็นอสมการคือเป็นอันนี้ปุ๊บเนี่ย เราต้องใช้เส้นจำนวนจริงมาช่วยนะคะนั้นตรงนี้ก็จะมีที่จุดลบ1กับ2เนาะ เราก็เอาแทนค่านะคะ อย่างเช่นอะไร ลองแทนค่าพวกค่า x ที่อยู่ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ อย่างเช่นครูเอาลบ2แทนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นลบ4นะคะ ลบ4ตัวนี้จะเป็นลบ1นะคะ ลบ4คูณลบ1เป็น4ก็คือค่าเป็นบวกนะคะ ส่วนระหว่างตรงนี้ครูเอาตัวแทนมาตัวหนึ่ง สมมติครูเอา0มานะคะ แทน0วงเล็บแรกเป็นลบ2นะคะ อันนี้บวก1คูณกันก็เลยเป็นลบ แล้วก็ค่อยมาดูอันนี้นะคะ อย่างเช่นครูเอา3 3แทนอันแรกเนี่ยได้เป็นบวกนะคะ แทนอันนี้บวกบวกคูณบวกเป็นบวก ดังนั้นเราก็เลยได้ว่าค่าที่มันจะมากกว่าเท่ากับ0ก็คือตั้งแต่ลบ infinity ถึงลบ1นะคะ ปิด union กับอะไรคะ2ถึง infinity นะคะ นั้นอันนี้โดเมนนะคะ ก็คือลบ infinity ถึงปิดลบ1นะคะ union กับปิด2ถึง infinity นะคะ ได้อันนี้ คราวนี้ถ้าเกิดเป็นตัวนี้ล่ะ fx เท่ากับ square root 1บวก x นะคะ ส่วน x 1บวก x ส่วน x นะคะเราเห็นว่าพออันนี้เนี่ยมีทั้งอะไร มีทั้ง square root ด้วย แล้วก็มีเศษส่วนด้วยนะคะ ดังนั้นอันนึงที่เรารู้แน่ๆก็คืออะไร x ของเราต้องไม่เป็น0เนาะ แล้วก็ส่วนอันนี้ก็ต้องเลยต้องได้ว่าอะไรคะ1บวก x เนี่ยมากกว่าเท่ากับ0 x ก็เลยเป็นไง มากกว่าลบ1นะคะ แต่ตรงนี้ก็ต้อง x ต้องเป็นอะไรด้วย ต้องไม่เป็น0ด้วยนะคะ ดังนั้นโดเมนนะคะ ก็จะเป็นตั้งแต่ลบ1นะคะ มาถึง0 union กับ0ไปถึง infinity นะคะ อันนี้คือโดเมนของเรา ถัดมา นั้นอัน 15 ถ้าเกิด fx เท่ากับ absolute x ล่ะคะ เวลาเป็น absolute ใส่ค่ามาเป็นไง ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ดังนั้นอันนี้โดเมนก็คือเซตของจำนวนจริงนะคะ 16 fx นะคะ เท่ากับ absolute x บวก1 อันนี้เป็นไงคะ ก็ใส่ค่า x ได้หมดนะคะ ดังนั้นโดเมนก็คืออะไร คือจำนวนจริงทั้งหมดนะคะ ได้หมดไม่มีปัญหาอะไร นั้นสรุปคร่าวๆนะคะ โดเมนเป็นไงคะ ถ้าเป็นพวกพหุนามทั่วไปนะคะ พหุนามทั่วไป fx เท่ากับ x กำลัง2บวก 2x บวก1 อะไรอย่างนี้ โดเมนก็เป็นไง โดเมนก็ได้เป็นจำนวนจริงอะไรก็ได้นะคะ ถัดมาถ้าเกิดอยู่ในรูปอะไรเศษส่วน นะคะ เศษส่วนก็คือตัวส่วนต้องไม่เป็นศูนย์นะคะ ตัวส่วน ต้องไม่เป็นศูนย์นะคะ ถ้าเกิดเป็น square root ล่ะ ก็เป็นไง ใต้ square root ต้อง มากกว่าเท่ากับ0นะคะ ส่วนถ้าอีกอันนึงเป็น absolute เนาะ absolute ก็เป็นไงคะ โดเมนก็เป็น r เหมือนกันนะคะ โอเคนะคะ ก็คร่าวๆน่าจะมีประมาณนี้นะคะงั้นลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ แบบฝึกหัดก็ไปที่ แบบฝึกหัด 20 ก่อนนะคะ มาแบบฝึกหัด 20 ก่อน โอเค งั้นอันแรกนะคะ fx เท่ากับ 2x ดังนั้นโดเมนคืออะไรคะ โดเมนก็คือเซตของจำนวนจริงเนาะ อันนี้ fx เท่ากับ 2x นะคะ แต่บอกช่วง x มาด้วย ดังนั้นโดเมนก็คือเอาตามช่วงอันนี้ละค่ะ ก็เป็น -1 ถึง 5 นะคะ ถัดมา fx เท่ากับ1ส่วน 3x ลบ6นะคะ ดังนั้นครูมาทดตรงนี้เนาะ งั้นเราลองเลยได้ว่าอะไรคะ 3x ลบ6เท่ากับ0เมื่อไหร่ เราก็ได้ 3x เท่ากับ6นะคะ x เท่ากับ2 ดังนั้นก็คือถ้า x เท่ากับ2เนี่ย จะได้ว่า 3x ลบ6เท่ากับ0นะคะ ดังนั้นก็ได้ว่าโดเมนเนี่ยคือทุกจำนวนจริงแต่ว่าไม่เอาอะไรคะ ไม่เอา2นะคะ ถัดมาข้อ4 square root ของ7ลบ 3x นะคะ งั้นเราก็ได้ว่า7ลบ 3x ของเราต้องเป็นไง มากกว่าเท่ากับ0 ดังนั้นก็ได้ว่า 3x ต้องน้อยกว่าเท่ากับ7นะคะ หรือว่า x ของเราเนี่ยก็น้อยกว่า7ส่วน3นะคะ นั้นน้อยกว่า7ส่วน3เนาะ เอา7ส่วน3อยู่ด้านนี้นะคะ แล้วลบ infinity ถัดมา ตัวนี้นะคะ fx เท่ากับ3ส่วน square root x ลบ4นะคะ นั้นอันแรกเราก็เป็น square root ก่อนเนาะ เราก็ดูว่า x ลบ4ต้องเป็นไงคะ มากกว่าเท่ากับ0 แล้วก็ x ก็เลยต้องเป็นไง มากกว่าเท่ากับ4นะคะ แต่ว่าพออันนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราแทน x เท่ากับ4นะคะ เราจะได้ว่าอะไร square root x ลบ4ของเรามันจะเป็นอะไรคะ เท่ากับ4ลบ4เนาะ ก็เลยเป็น0นะคะ ดังนั้นอันนี้เนี่ยไม่ใช่เอา x มากกว่าเท่ากับ4เนาะ ได้แค่ x มากกว่า4นะคะ x มากกว่า4ก็คือเป็นเปิด4นะคะ ถึง infinity ถัดมาข้อ6นะคะ เดี๋ยวครูขอลบตรงนี้ก่อน ข้อ 6 นะคะ ข้อ 6 ข้างบนเป็น square root นะคะ ข้างบนเป็น square root ข้างล่างเป็น3ลบ x เนาะงั้นก็ทำทีละอันก็จะเป็นอะไรก่อน เป็น 2 บวก x ต้องมากกว่าเท่ากับ 0 ดังนั้น x ของเราก็มากกว่าลบ2นะคะ ส่วนข้างล่างเนี่ยต้องมีว่าอะไร3ลบ x เป็น 0 เมื่อไหร่3ลบ x เป็น 0 เมื่อ x เท่ากับ 3 นะคะงั้นก็เอามา ดูช่วงนะคะ ก็จะเป็นไง ถ้าเกิดเราดูอันนี้ลบ2ตรงนี้เป็น 3 ตรงนี้นะคะ เอาตั้งแต่ลบ2เป็นต้นไปนะคะ แต่ว่าต้องเป็นไง ต้องโหว่ที่3นะคะ ต้องโหว่ที่ 3 ด้วย งั้นที่ 3 อันนี้ไม่เอานะคะดังนั้นช่วงของเราก็จะเป็น ปิดลบ2นะคะ ไปถึง 3 แล้วก็ union กับ 3 ไปถึง infinity ถัดมา ข้อ 7 นะคะ ข้อ 7 square root ของ x กำลัง2ลบ 2x ลบ8นะคะนั้นเราก็ดูว่า x กำลัง2ลบ 2x ลบ8เนี่ยมากกว่าเท่ากับ 0 เมื่อไหร่นะคะ อันนี้ก็แยกพหุนามก่อนก็เป็นลบ4แล้วก็ x บวก2มากกว่าเท่ากับ 0 อันนี้ก็ x อ๋อเป็น อสมการเนาะดังนั้นก็ใช้เส้นจำนวนจริงมาช่วยนะคะ ก็เป็นลบ2อันนี้เป็น4นะคะ ก็แทนค่าช่วงนี้นะคะ เอาตัวแทนมาตัวหนึ่งสมมติเอาลบ3มา ครูเอาลบ3มา อันนี้ก็เป็นลบ อันนี้ก็เป็นลบนะคะ ลบคูณลบเป็นบวก อันนี้ระหว่าง2กับ4ครูเอา0มา ได้ว่าพจน์แรกเป็นลบ อันนี้เป็นบวก ลบคูณบวกก็เป็นลบ อันนี้เป็นลบ แล้วก็อีกอันนึงเอาสมมติเอา5มานะคะ ได้พจน์แรกเป็นลบนะคะ ก็คือ5ลบ4เนี่ยได้ลบ1โทษทีค่ะ อันนี้ได้เป็นบวก5ลบ4ได้บวก1เนาะ5บวก2ได้7บวกคูณบวกก็ได้เป็นบวก นั้นเราก็จะได้มากกว่าเท่ากับ0นะคะ ก็เอาบวกมา ก็จะเป็นช่วงลบ infinity นะคะ ถึงลบ2ปิด union กับปิด4นะคะ ถึง infinity ถัดมาข้อ 8 นะคะ x บวก1ทั้งหมดกำลัง2นั้นข้างบนไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ ก็มาดูข้างล่าง square root 2x ลบ1นะคะ square root 2x ลบ1ก็ต้องได้ว่า 2x ลบ1นะคะ จริงๆใต้ square root มันมากกว่าเท่ากับ0เนาะ แต่มันเป็นเศษส่วนด้วยมันห้ามเป็น0ก็คือดูแค่มากกว่า0นะคะ ก็ได้ 2x มากกว่า1 x ก็มากกว่า1ส่วน2นะคะนั้นอันนี้ก็เป็น1ส่วน2ไปถึง infinity ข้อสุดท้ายข้อ 9 นะคะ ข้างบน เป็นพหุนามธรรมดาไม่มีอะไรนะคะ ก็มาดูข้างล่าง6ลบ square root 6ลบ x นะคะ นั้นก็ต้องมองไปแล้ว6ลบ x มากกว่าเท่ากับ 0 แต่ว่าตัวส่วนห้ามเป็น 0 นะคะ ก็เอาแค่มากกว่า 0 พอ ดังนั้นก็ย้ายมาก็จะได้ว่า x เนี่ยน้อยกว่า 6 นะคะ ก็ตั้งอันนี้ 6 แล้วก็ไปลบ infinity นะคะ อ่ะโอเคค่ะ นั้นสำหรับการหาโดเมนของฟังก์ชันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ